ใครหาล้อ เอ็ม เค อยู่ครับแวะมาได้ มาดูกันครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับดู จากแบรนด์ MK Sport ครับตัวนี้หนุ่มเม้งการยางชลบุรีนะครับ การันตีครับความแข็งแรงนะครับ ล้อแท้ครับ เอ็ม เค ครับล้อเบาฟูลพอมมิ่งนะครับตัวนี้ อ่าหกรูเริ่มต้นด้วยหกรูเลยตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นอ่า เอ็ม หนึ่ง นะครับหกรูนะครับตัวนี้หกรูตรงรุ่นนะครับ ดี แม็ก นะครับสามารถใส่ได้เลยโดยไม่ต้องแปลงดุมนะครับตัวนี้หกรูสเปคก็คือนี่ครับ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น แปดจุดห้า นะครับ อ่าขอบสิบแปด แปดจุดห้า ออฟสามสิบนะครับใช่ไม่ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณตอนนี้ที่มีของเลยก็ประมาณ อ่าสี่ตัวนะครับก็จะมีอ่า เอ็ม หนึ่ง นะครับตัวนี้เราจะเป็น เอ็ม สอง นะครับตัวนี้อ่าดูก่อน โอ้โห วิบวับนะ อันนี้ เอ็ม สอง แล้วก็จะมาเป็น เอ็ม สาม แล้วตอนนี้อืมเห็นไหม เอ็ม สาม ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมาเป็น เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้ ลายลวดลายก็จะแตกต่างกันนะครับ ตาม การออกแบบนะครับที่สวยงามนะครับ ประมาณนี้หกรูครับจะมีหกรูตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแป้งดุมนะครับส่วนเป็นห้ารูนะครับ ก็มีเลยนะครับนี่เป็น เอ็ม สาม นะครับตัวนี้ห้ารูครับสเปคก็จะเป็น แปดจุดห้า ออฟสามสิบแปด นะครับตัวนี้สเปคก็ มองไม่เห็นอ่า ตัวนี้จะเป็น เอ็ม สิบ นะครับ อ่าฮิตทุกลายฮิตทุกลาย เอ็ม สิบแปด นะครับตัวนี้ อ่า เอ็ม สี่ นะครับเป็นดาวครับ ก็จะมาตัวนี้อ่า เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด ก็จะเป็น อ่า ประมาณคล้ายๆกับ อ่า M M อะไรวะเดี๋ยว เออเนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้นะกับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยอ่าอันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะ อันนี้ เอ็ม แปด เฮ้ยงง เอ็ม หนึ่ง ก็จะเป็นออฟตื้นนะครับออฟจะไม่ลึกนะครับออฟเขาจะไม่ลึก ส่วน เอ็ม แปด ก็จะเป็นออฟจะลึกกว่านะครับ รูปทรงก้านลักษณะคล้ายกันนะครับแต่การตรง การตรงมีออฟอันนี้ จะเป็น อ่าก้านยกหน่อยแล้วก็ออฟตื้นนะครับประมาณนี้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ท่านใดหาอยู่ครับล้อ MK Sport นะครับแวะมาได้นะครับ ห้ารูหกรูตรงรุ่นมีนะครับนี่มาที่ร้านได้เลยนะครับ